อารมณ์มานานแล้วกับไอ้ส้มตัวเนี้ย เขาอยากให้
ฝากถึงรัฐบาลใหม่เนาะว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนอะเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุด
เรียกร้องให้เปิดด่าน มึงคิดอะไร มึงคิดอะไรกันอยู่ มึงเป็นใคร มึงเป็นคนในพื้นที่เหรอ บ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอ ถ้าลงไปในพื้นที่และสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้ไม่ต้องลงไป บ้าหรือเปล่า ไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหนเขาอยากให้เปิดด่าน
ฝากถึงรัฐบาลใหม่เนาะว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนอะเราเสียดุลการค้า 140,000 ล้านต่อปีที่เราได้อยู่จากกัมพูชาไป โดยที่ไม่มีอะไรเยียวยาเขาเลย แล้วเยียวยามาล่าสุดที่ครม.ชุดเดิมอนุมัติมาเนี่ย 5,000 บาทต่อครอบครัว ซึ่งครอบครัวหนึ่งไม่รู้อยู่กี่คน อาจจะอยู่ 8 คน 9 คน 2 เดือน 3 เดือนได้ 5,000 บาท อยากให้สื่อมวลชน อยากให้ประชาชนที่ฟังอยู่ช่วยกันกดดันรัฐบาลชุดใหม่ครับ เพราะว่าดิจิทัลวอลเล็ตเราได้ 10,000 อะ ได้ทุกคนด้วย แต่นี่คนที่เดือดร้อนเยียวยาเราได้ 5,000 เราได้แค่บ้านละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุด
เรียกร้องให้เปิดด่าน มึงคิดอะไร มึงคิดอะไรกันอยู่ มึงเป็นใคร มึงเป็นคนในพื้นที่เหรอ บ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอ ถ้าลงไปในพื้นที่และสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้ไม่ต้องลงไป บ้าหรือเปล่า ไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหนเขาอยากให้เปิดด่าน สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดด่าน ยังไม่พร้อมที่จะมาทำอะไรทั้งนั้น ปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดิน กูถามว่าแล้วถ้าไม่มีแผ่นดินนี่มึงทำมาหา มึงจะเอาอะไรมาใส่ปากใส่ท้อง คิดได้ยังไงอ่ะ เป็นถึงขนาดนั้นน่ะ โอ้โห แบบ ตอนคุยกันเนี่ย ตอนออกมาพูดเนี่ย ได้ปรึกษากันหรือเปล่า ได้คุยในกรุ๊ปไลน์กันหรือเปล่า คนในพื้นที่หรือประชาชนพี่น้องยังไม่เคยมีเห็นคนไหนเลยที่ออกมาว่าเปิดด่าน เปิดด่าน ผลประโยชน์ให้ใคร อยากจะเปิดให้ใคร ทำธุรกิจอะไร จะเปิดอะไร จะเปิดทำไม ว่าจะไม่ฟาดแล้วนะ ว่าจะไม่ฟาด กูเก็บอารมณ์มานานแล้วกับไอ้ส้มตัวเนี้ย